อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ช่างมาแล้วนะคะ ช่างมาแล้ว อ่า เพื่อนๆมาดูเนาะ ก่อนจะมาดูวิธีการตัดผม ช่างก็จะมาแชร์เทคนิคของช่างนะคะ สำหรับเนาะ เก้าอี้ช่างก็ประมาณ หก ปีแล้ว ดูจากสภาพมันก็จะต้องส่งเบาะเพื่อที่จะไปหุ้มเบาะใหม่ แต่ช่างว่ามันแพงเกินไปเนาะสำหรับราคาหุ้มเบาะ ช่างก็เลยซื้อไหมพรมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนาะที่เป็นช่างเก่าหรือคนไหนที่เป็นช่างใหม่ที่กำลัง อ่า จะหัดหัดที่จะเป็นช่างเนาะเข้ามาดูในคลิปช่าง เผื่อไปเปิดร้านเนาะเพื่อนๆ ตัดไปตัดมาเบาะขาดอย่างช่างนี่ก็ประมาณหกปีแล้ว เห็นไหมคะ ช่างก็ไปซื้อหนังใน TikTok อะเนาะหนังไอ้สำหรับหุ้มเบาะมา เพื่อนๆมันไม่ได้ดีเหมือนอย่างที่ใน TikTok มันโฆษณาเนาะหนังมันติดไม่อยู่นะเพื่อนๆเนาะ ช่างก็เลยต้อง แกะออกแล้วช่างก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาโดยการที่ช่างเนาะไปซื้อไหมพรมที่มันมีลักษณะเส้นใหญ่หน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วช่างก็มาพัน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  พันตรงไหนมันขาดช่างก็พันเนาะถ้าส่วนไหนที่มันเป็นขาดของด้านล่างช่างก็ใช้วิธีแปะนะคะ ใช้ซื้อหนังที่ใน TikTok นั่นแหละเอามาแปะแล้วก็ต้องทากาวตาช้างนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเป็นเฉพาะหนังที่ TikTok มันโฆษณาว่าเบาะตรงไหนขาดเอาหนังไปหุ้มอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ค่อยอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ อ่าช่างก็เลยมา adapt โดยใช้วิธีการซื้อด้ายมานะคะ แล้วก็มาพันประหยัดเงินไปได้เยอะแถมมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะเพื่อนๆเนาะมันก็จะดูแบบเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็ประหยัดเงินไปถ้าเก้าอี้ตัวนึงก็ประมาณ หกพัน บาท ถ้าเราเอาเบาะไปหุ้มใหม่มันก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท ช่างก็เลยหาวิธีการโดยการนี่แหละนะ ช่างก็ให้เพื่อนๆดูนี่แหละวิธีการทำของช่าง ถ้าเพื่อนคนไหนเนาะเบาะขาดหรือว่า ตัดสินใจว่าจะไปหุ้มดีไหมหรือถ้ายังไม่หุ้มมันยังไม่พอที่จะหุ้มมันก็ดูดีหรือว่าประหยัดเงิน นี่ก็เอาวิธีและก็แนวทางของช่างเนาะ เพื่อนๆเอาไปทำได้นะช่างไม่ห่วงเนาะช่างก็แชร์เทคนิคนะคะ ในการที่ช่างหุ้มเบาะ <laughs> เบาะของช่างเองเนาะนี่ลูกค้าก็บ่นช่างทำไมไม่เอาไป ให้ช่างหุ้มสักทีโอ้โหเขาตีราคามาช่างรับไม่ได้นะ เก้าอี้ตัวละ สามพัน ไปหุ้มเบาะทีเนาะไหนจะค่ารถ ค่าจ้างขนไปขนกลับเพื่อนๆตัดสินใจระหว่างซื้อเก้าอี้ใหม่ กับหุ้มเบาะนี่พอเสร็จแล้วเป็นไงคะ มันก็ดูเก๋นะเพื่อนๆนะนี่เป็นไง ไอเดียของช่าง เพื่อนๆเอาไปทำตามได้นะ ถ้าคนไหนชอบนะคะ อ้าว วันนี้มาดูเลย ช่างก็จะให้มาดูทรงผม สำหรับน้องคนนี้กว่าที่ช่างจะได้ตัด นอกจากดูทรงผมแล้ว ต้องมาดูผู้ปกครองที่พามาด้วย เถียงกันนะคะ เอารองทรงต่ำ รองทรงต่ำ ลูกชายอยากได้รองทรงต่ำ พ่อบอกไม่ต้องบอก ให้ช่างเขาดีไซน์ ให้ช่างเขาดูให้ อ้าว ช่างก็เลยมาเลยค่ะเพื่อนๆ ช่างคีนความยาวโดยรอบไปแล้วนะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้ ช่างตัดต่อไม่ทันนะ ช่างคีนความยาวโดยการที่ช่างใช้เบอร์สองเนาะ อ้าว แล้วส่วนด้านบนศีรษะของลูกค้า เพื่อนๆจะสังเกตว่า ช่างเนี่ยจะไม่ได้จับจีบอย่างที่ช่างเคยจับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ลักษณะฐานผมของลูกค้าช่างในส่วนของกลางศีรษะเนี่ย มันยาวแค่ประมาณสองเซน สองนิ้วนิดๆ แต่ส่วนจากด้านบนขมับด้านข้างเนี่ย มันยาวต้องห้านิ้ว คือความยาวมันไม่ balance กับทรงเนาะ เทคนิควิธีการตัดเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่าไม่ใช่ว่าเราเรียนจับจีบส้มซ้ายขวาหน้าหลังอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็จะจับตามที่เราเรียนในลักษณะของที่ ที่ช่างอยากให้เพื่อนๆดูนี้ก็คือส่วนด้านบนของศีรษะเนาะ ตรงไหนที่มันมีลักษณะที่มันต้องตัดออกเยอะ เราก็ต้องตัดออกเยอะ เห็นไหมที่ช่างจับจับเนี่ย จับจับเนี่ย เห็นไหมด้านบนมันกระด้งกระแด้งอะ มันยาวแค่สองนิ้วนิดๆเองนะเพื่อนๆ ช่างจะไม่ตัดเลย นี่ช่างจะตัดเฉพาะด้านขอบศีรษะนะคะ จับตัดออกเยอะหน่อย เห็นไหมที่ช่างยกน่ะ เห็นไหม ช่างแทบไม่ได้ตัดเลยนะ ช่างจะตัดเฉพาะส่วนที่ช่างใช้กรรไกรซอย
เพราะว่าข้างข้างบนมันไม่ยาวอะครู
กรรไกรซอยซอยอยู่น่ะ ส่วนไหนที่มันหนาที่เราเอาออกเยอะ
แล้วมันก็จับทรงก็ทรงอะไรเข้าเข้าไปไม่ได้
เราก็ยกเฉพาะส่วนที่เราต้องการเอาออก ไม่จำเป็นต้องจีบส้มทั้งหัวเห็นไหมช่างก็จะอธิบายให้น้องฟังว่า
มันยาวแต่ช่วงเนี้ย ที่มันบานออกแต่ไอ้ช่วงที่มันจะหล่อช่วงเนี้ยมันดันมาสั้น
เห็นไหมน่ะข้างบนน่ะ แทนที่มันจะยาวสักห้านิ้ว มันก็ยาวแค่สองนิ้ว ไอ้ส่วนที่จะยาว ยาวให้มันสั้นหน่อย มันก็กลับยาว
ยาว
ช่างก็บอกว่าเดี๋ยวช่างจะแก้ทรงด้านบนให้ แล้วก็เลี้ยงความยาวไป ถ้าอยากจะได้ทรงแฟชั่นแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ถ้าผมส่วนด้านบนเรามันสั้นขนาดเนี้ย มันจะทำเป็นทรงเป๋ทรงปัด
ตรงเนี้ย
ทรงทูบงทูบ็อกอย่างเพื่อนๆเขามันทำไม่ได้เห็นไหมช่างก็กำลังอธิบายให้น้องฟัง
สั้นทั้งสองสามนิ้วแต่ตรงนี้ทั้งสี่นิ้วห้านิ้วไม่ได้ดูหัวกลาง
น้องก็ครับครับพี่ ครับครับครับพี่นะคะ พอหลังจากที่ช่างตัดเสร็จแล้วช่างก็ซอยเนาะ ตรงไหนมันดูหนาก็ต้องซอยออกให้มากเป็นพิเศษนะ เราก็พิจารณาเอา นะคะเพื่อนๆ อาจเพื่อนๆที่เป็นช่างใหม่ อาจจะไปเจอผมลักษณะนี้ก็อ้าวช่างบอกให้ยกจีบซ้ายยกจีบขวาจีบหน้าจีบหลัง มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นเนาะเราก็ต้องพิจารณา เออเฮ้ยตรงนี้มันสั้นเราก็ไม่ต้องควรที่จะตัดเนาะไอ้ตรงนี้มันยาวออกมากเออเราก็ตัดเฉพาะตรงนี้ทำยังไงให้ผมมันมันกลมนะทำยังไงให้หัวมัน balance นะมันก็คือศิลปะในการออกแบบนั่นแหละนะเพื่อนๆเนาะเราต้องมีจินตนาการตรงนี้เราถึงจะตัดผมออกมาสวยแต่ถ้าเราไปยึดหลักว่าเราเรียนมาอย่างนี้มันต้องตัดอย่างนี้ยกกีบอย่างนี้ โอ้โหมันก็ ไม่ได้นะเพื่อนๆเนาะ บางทีมันก็ต้องมีการพลิกแพลงบ้างเห็นไหมคะ ผมด้านบนน้องก็ยังกระด้งกระเด้งกระด้งกระเด้งเนี่ยช่างจะต้องตัดจนกว่ามันจะกลม ช่างก็พูดไปอธิบายไปเห็นไหมเนี่ยข้างบนเธอเธอไปทำทรงอะไรมา ทำไมมันยาวอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะช่างก็อธิบายช่างก็หวีดูมันกลมยัง มันยังไม่กลมอ่ะก็ซอยให้มันกลม อ่ามันก็คือพิจารณาเนาะใช้หลักการพิจารณาดูว่าเส้นผมมายังไงเราต้องตัดยังไง เออมันไม่จำเป็นว่าเออต้องขึ้นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะ ไปตรงนี้ทำอย่างนี้นะมันก็ไม่ใช่เนาะเพื่อนๆเนาะอ่าแต่โดยรอบศีรษะช่างขึ้นกรอบทรงด้วยเบอร์สองนะเพื่อนๆนะอ่าแล้วตอนนี้ช่างก็มาเก็บรายละเอียดของกรอบทรง ก็เหมือนเดิมของช่างแหละช่างจะตัดขึ้นกรอบทรงขึ้นฐานทรงจะซอยจะตัดยังไงช่างก็เก็บงานไม่ได้ละเอียดซะทีเดียวเนาะ ในส่วนของช่างถ้าใครติดตามงาน ก็คือช่างจะมาเก็บรายละเอียดของงาน ท้ายสุดเนาะ มันจะช่วยประหยัดเวลาเนาะ ไม่ใช่ตัดทีเดียวให้มันละเอียดไปเลยมันยาก ช่างจะซอยช่างจะตัดช่างจะขึ้นกรอบทรงไปก่อน ตรงไหนมันกลางตรงไหนมันดูหนาตรงไหนมันไม่ละเอียดมันก็คืองานเก็บรายละเอียดของช่างนะคะเพื่อนๆโจทย์ของน้องก็คือผมตัดแต่รองทรงต่ำอ่าหัวฟูเห็นไหมถ้าเพื่อนๆเห็นที่ช่างให้ดูหัวฟูขนาดนั้นถ้าตัดรองทรงต่ำอ่ะ หัวมันจะหายฟูไหมความใหญ่มันจะลดลงไหม เราก็ต้องพิจารณาทรง ถ้าเกิดในลักษณะที่น้องบอกว่าชอบต่ำก็หมายความว่าเขาไม่ชอบขาว เราก็เออแก้งานให้เขาไปเห็นไหมเพื่อนๆมันก็จะดูเหมือนเป็นต่ำดำนะคะ แต่ลักษณะของผมน้องเขาอะถ้าเขาตัดขาวก็ไม่สวยเนาะ ในกล้องอาจจะดูไม่ชัดเพราะหัวเขาจะเว้าไปเว้ามาเนาะ เราก็เลยต้องตัดให้มันดูดำหน่อยมันก็คือเป็นการแก้ฐานศีรษะ แก้ฐานศีรษะของลูกค้านะเพื่อนๆเนาะ เราต้องพิจารณาหลายๆส่วนให้งานมันออกมาสวย นี่เห็นไหมคะพองานมันออกมามันก็จะประมาณนี้เห็นไหม เพื่อนๆกลับไปดูนะจากหัวฟูๆข้างบนสั้นสั้นยาวไม่เท่ากันก็จะได้ผมทรงที่ลูกค้าต้องการ ช่างถามว่าชอบไหมชอบครับชอบชอบมากเลยครับอ่าคุณพ่อมารับก็บอกเออตัดอย่างนี้ดูดีหน่อยตั้งแต่มาส่งลูกแล้วก็ไปทำธุระบ่นไม่หยุดบายบายนะเพื่อนๆ